มาจากมาประตูของร้อยเอ็ดครับ
นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นแมตช์ที่2ครับวันนี้ครับ วันนี้แมตช์ที่2ครับสวัสดีครับ นี่ครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้แมตช์ที่2มั่นใจไหมครับประตูครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ
โอ้โห โดนกวาดจังหวะนี้
ก็กำลังจะ
ฟาว
ยืดวอร์มนะครับ
ฟรีคิกอีกทีครับของขอนแก่นเขต2
กำลังวอร์มนะครับ
ไปแดนด้านในคล้องไม่ที่
แมตช์ที่ 2นะครับของวันนี้นะครับร้อยเอ็ดเขต 2เจอกับ
พิสูจน์แล้วดวล 3-1 3-1ดังนั้นแม่ เป็นทางฝั่งของร้อยเอ็ดเลยครับที่
กาฬสินธุ์เขต2นะครับ
ออกไปได้ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับร้อยเอ็ดมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลข11ออกครับวงศธร อินทชัย และส่งผู้เล่นหมายเลข16ครับลงไปเล่นแทน
ครับนี่ก็เตรียมลงสนามนะครับนี่คือ11ตัวจริงนะครับ
การยิงมามันไปเบิ่ง YouTube มันบ่ยิงมันบ่สอบยิงมันเบิ่ง YouTube
ก็เป็นการแข่งขันนะครับฟุตบอลรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับระหว่างร้อยเอ็ดเขต2นะครับเจอกาฬสินธุ์เขต2นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับพักครึ่งแรกนะครับกำลังพักผ่อนอยู่นะครับ ครึ่งแรกก็ยิงไป 3-0นะครับ
น่าไปทิ้งขยะเมื่อกี้ไหวไหมเมื่อกี้อ่ะ คือตอนนี้กองกลางเราก็โอเคอยู่แต่ว่าบางทีเมื่อกี้เนี่ยมัน พอปีโน่ลงมาปั๊บ เขาก็ได้บุกลูก ต้องบอก ก็ปั้นก็สั่ง คิด วางหลังเขามีแต่บอกเลี้ยวๆตัวอันนี้ก็ปุ๊บเนี่ยระวังลูกวางแต่เวลา นอนดึกกว่านั้นก็ ถ้าบ่ไหวบอก จะไปฝืน ถ้ามันจะกี่มันบ่เหลือเดี๋ยวดูสามลูก ที่นี่จะยุไก่จะไปยิงเด็ดขาด ตอนนี้ตัวไปเปิดลำตัวเสียงกับตั้งอันตัวแปรตรงๆก็เขา ถ้าจะเปิดลำตัวต้องเปิดไปเสาผุน สัญชาตญาณเนี่ยมันจะสอนเราเองลูกพอประตูเขามาปุ๊บนี่ปุ๊บนี่เคลียร์ค่อยๆไปเสา
วันนี้กัปตันขอ1 เม็ดนะครับวันนี้
ตอนนี้ ตัวยุเสานี่
ขอ1เม็ดนะครับ
ตัวยังไม่เปิดลำตัวยุ่งสีมันก็
ยังไม่ได้ยิงครับวันนี้ ต้องยิงครับวันนี้
ตัวไปง่างเลยล่ะเมื่อกี้เห็นง่างเลยล่ะ
ประตูเขาเจ้าเป็นนักเตะ
ว่ามั่นใจ
สัมภาษณ์หลังเกมครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ แม่ครับ เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ นะครับ เป็นไงเตวันนี้ น่าเสียดายนะครับเกือบเปิดสกอร์แล้วนะครับ โอ้โหวันนี้ตัวจี๊ดแบบกล้าเล่นมากเลยครับปอไหนครับวันนี้ ปอไหนครับ
ป.4 ครับ
ชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไร
PK ครับ
น้องชีเคนะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับกล้าเล่นมากนะครับ นี่พอตเตอร์ครับปีกซ้าย มังกรวันนี้กี่ประตูครับ แฮตทริกนะครับวันนี้เอาบอลกลับบ้านด้วยนะครับ ยังตามหาสกอร์แรกอยู่นะครับ ตัวได้เสียหรือยังครับเนี่ย ยังไม่จับลูกเลยนะครับ ประตูเราไว้ใจได้ทั้งสองคนเลยนะครับ ทอฟฟี่ยังตื่นสนามอยู่นะครับยังไม่กล้าเล่นยังไม่กล้าขอบอลเลยนะครับ จิโน่ โอ้วันนี้แดนกลางถือว่าทำงานหนักแล้วเพราะว่าบอลค่อนข้างที่จะแดนกลางรับงานหนักเลยวันนี้ถือว่าสุขภาพดีมาก โอ้วันนี้ลูกล็อกเข้าขวาสับไกลสุดยอดมากครับชื่ออะไรครับ
โยกครับ
หยกนะครับปอไหนครับ
ป.5
โอ้โหป.5 โอ้โหป.5 เล่นได้ขนาดนี้สุดยอดมากนะ ไอต้าวันนี้หายตื่นเต้นหรือยัง
หายแล้วครับ
ดีกว่าแมตช์แรกนะ
ดีครับ
โอเคครับวันนี้ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้แดนหลัง ประกันหลังตัวสุดท้ายครับวันนี้งานหนักไหมครับวันนี้ ไม่ค่อยหนักนะครับ ครับ นะครับวันนี้งานหนักไหมวันนี้
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับโอ้ฟิตมากครับตัวนี้
ซึ่งว่ะ
อันนี้โค้ชบอกว่าได้รับโอกาสแล้วนะครับให้น้องเล่นบ้างนะครับวันนี้ก็เลย กลับบ้านแบบเสื้อผ้าไม่เปียกเลยนะครับ ถามกัปตันบ้างดีกว่าทุกคน กัปตันวันนี้กี่ลูกครับ
ถามครับ
แฮตทริกครับ โอ้โหเอาบอลกลับบ้านด้วยนะครับลูกบอลขอบอลกลับบ้านด้วยเดินไปเซลเนี่ยขอบอลกลับบ้านด้วยครับผมแฮตทริกครับ นี่ครับ